เอาแบบให้ติดตาเลยเพื่อนในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ย พิมพ์ใหญ่การปาด การปาดข้างสมัยโบราณเนี่ยเนี่ย เน้นเลยเพื่อน เนี่ยเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆัง ทั้งห้าพิมพ์ทรงเนี่ยการการตัดการปาดสมัยยุคโบราณอะปาดมือปาดมือตัดมือเอกลักษณ์ แบบนี้ทุกองค์เลย เพื่อนไปดู ทั้งสี่สี่ด้านอะการปาดสี่ด้านเพื่อนไปดูเถอะ จะไม่สวยงามจะเป็นลักษณะการปาดไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมกิ๊บกิ๊บไม่ใช่นะไม่ใช่วัดระฆังละเพื่อน เนี่ยเป็นการปาดเพื่อนไปดูเถอะ ทุกองค์แล้วก็นี่แหละเอกลักษณ์สัญลักษณ์เนี่ย เนี่ยคล้ายๆ ขอบข้างคล้ายๆเหมือนขนมตุ๊บปั๊บนี่แหละที่บอกท่านครูบอกเหมือนขนมปั๊บแล้วก็เนี่ยริ้วร่องรอยเพื่อน สิบสามประการที่ท่านบรมครูได้ชี้ทางไว้แล้วเป็นใบประกัน ขั้นสูงสุดเนี่ยใบประกันขั้นสูงสุด ไม่มีใบประกันอันนี้ เสียตังค์ฟรีแน่นอนครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แล้วก็นี่เพื่อน พุทธศิลป์เนี่ย ผมพยายามจะย้ำเรื่องพุทธศิลป์ พิมพ์ใหญ่พระประธานพุทธศิลป์ เกิดจากการรังสรรค์แกะแบบแม่พิมพ์จำลองแบบแม่พิมพ์มาจากพระประธานในพระวะอุโบสถเนี่ย มาแกะมาเป็น พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยพุทธศิลป์องค์พระปฏิมา เนี่ย คมชัดลึก ที่สุด เนี่ยเพื่อนดูนะ เนี่ยทั้งฐานหมอนปลายเชิดก่อนขึ้นบน ฐานสองปลายแสดง มุมแหลม เนี่ยตรงกลางคมฝานปลายฐานเป็นมุมแหลมเนี่ย แล้วก็ฐานชั้นล่างสุดใหญ่หนาทึบแสดงลีลาโค้ง เหมือนของลักษณะปูนปั้น เป็นทีเด็ดขั้นสูงที่สุดในโลกเพื่อนที่ผมย้ำเลยขั้นสูงที่สุดในโลกเนี่ย พุทธศิลป์พระประธาน เนี่ย ให้ดูกันชัดๆเพื่อน ไม่มีที่ไหนนะเพื่อนเพื่อนลองไปหาดูได้เลย ผมว่าไม่ยังไม่มีใครเอามาให้ดูนะ ลองไปหาดูได้เลย จะมาถ่ายนิ่งๆ มาแสดงกันนิ่งๆเนี่ย เนี่ยพิมพ์ใหญ่ เนี่ยเพื่อนเห็นอะไรไหมเนี่ยล่ะริ้วร่องรอยสิบสามริ้วร่องรอยที่ตัว รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ เนี่ยเพื่อนดูเลยนั่นแหละที่ร่องด้านล่างอ่ะ นี่แหละ นี่ที่มีคนก็บอกว่าเป็นรอยแปรงปัดไม่ใช่รอยแปรงแปรงปัดนะครับเพื่อน รอยนี้ไม่ได้เห็นง่ายๆนะต้องตะแคง หามุมดีๆนะเนี่ยด้านข้างนี่ก็มีข้างบนกรอบข้างเลย นี่เป็นทีเด็ดที่ท่านบรมครูเขียนไว้ยุคแรกๆเลย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ เนี่ย มีแน่ๆบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถ้าส่องไม่ดีก็มองไม่เห็นนะเนี่ย ต้องตะแคงมุมให้ดีๆนะ เนี่ยเป็นทีเด็ดทีเด็ดขั้นสูงสุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย ผมย้ำว่าพระสมเด็จวัดระฆังยังมี สิ่งมหัศจรรย์อีกเยอะ เนี่ยที่ไม่มีใครเอามาให้ดูหรอก ไม่มีช่องไหนมาให้ดูอย่างเด็ดขาดผมกล้าประกันเลย เนี่ย ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งธรรมชาติเนี่ย ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ไม่เคยไม่มีใครมาหลอกเราได้หรอกครับเพื่อน เนี่ยถ้าเพื่อนเข้าใจแล้วแหละ เนี่ยเพื่อนดูใบหน้าเลย เนี่ย หลุมดำหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อที่อยู่บนพื้นผิวเนี่ยรอยหนอนด้นรอย ย่นสังขยารอย ลังหลุม ลังหลุมโลกพระจันทร์ รอยปูไต่ เกิดขึ้นที่เดียวบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังนะเป็นใบประกันขั้นสูงสุดที่จ่ายได้เลยอะ ร้อยล้านสองร้อยล้านจ่ายได้เลย เป็นใบประกันขั้นสูงที่สุด ขั้นสูงที่สุดในโลกเนี่ยที่ผมบอกขั้นสูงที่สุดในโลกแล้วไปหาดูได้เลยเพื่อน ไปหาดูหาชมได้เลย เนี่ย ไปหาดูหาชมที่อื่นได้เลยเพื่อน แล้วก็แวะมาชมช่องนี้ นี่มาชมช่องนี้เพราะช่องนี้มีองค์เดียว มีองค์เดียวพูดคนเดียว นี่แต่เพื่อนหลายท่านนะ เพื่อนหลายท่านสนใจ เพื่อนเข้าใจเข้าใจก็มาดู ดูเถอะเพื่อนรับรองไม่ผิดหวังช่องนี้ เนี่ยไปดูช่องอื่นด้วยนะมาดูช่องนี้ ผมย้ำบอกเพื่อนเลยว่าไม่ผิดหวัง ไม่มีหลอกคนช่องนี้ไม่ได้มาหลอกคนมาช่วย อย่าได้เสียสตางค์กันอีกเลยเพื่อน เนี่ยต่อไปนี้อย่าได้เสียสตางค์กันอีกเลยเสียตังค์ฟรีอ่ะ ไม่ต้องเสียกันแล้ว เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโตมาช่วยแล้ว ขอโชคดีวัดระฆัง